สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องตัวเลขพารวย Channel ค่ะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ค่ะ เรามาดูแนวทางของแนวทางย้อนหลังของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ แนวทางย้อนหลังของวันที่ ยี่สิบ นะ แอดมินให้ชุดเน้นไปนะคะ ชุดเน้นวันนี้ อ๋อ ชุดเน้นวันนี้ ไม่มานะคะ มาชุดกันแทนเนาะ มาชุดกันสองวันแล้วเนาะ ห้าสอง เข้ารอบปกติไปนะคะ ชุดกันนะ ก็ยังดีที่มันยังมานะคะ สำหรับชุดเด่นค่ะ ชุดเด่นสายรูดของเรา ให้หกกับเจ็ด สามกับสอง ชุดวินนั้นไม่มานะคะ แต่มาสายรูดค่ะ รูดเข้า แปดเจ็ด รอบพิเศษไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ เข้ารอบปกติคือ ห้าสอง อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ยังมา เจ็ดเจ็ด เบิ้ลด้วยนะคะ สำหรับของวันที่ ยี่สิบ นั้นเบิ้ลทั้งพิเศษและปกติแล้วก็ปกติด้วยเนาะ สายรูดของเรามาพิเศษกับปกตินะคะ วี ไอ พี นั้นไม่มาเนาะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชุดเด่นสายรูดกันก่อนแล้วกันเนาะ ชุดเด่นสายรูดนะคะ ระมัดระวังในการนำไปใช้ด้วยนะคะ ชุดสายรูดของเรานั้นมันเดินมา น่าจะเกิน สิบห้า วันได้แล้วนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ช่องแรกค่ะคือ ห้า กับ หก ช่องที่สองคือ หก กับ เจ็ด นะคะ แล้วก็ <coughs> อย่าลืมจับวินกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับ ชุดเน้นชุดกันค่ะ ชุดเน้นชุดกันวันนี้มี เสียงแอดมินจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดมินเป็นไข้หวัดนะ เอ่อ ชุดเน้นชุดกันนะคะ มี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นี่คือสำหรับแนวทางชุดเน้นนะคะ แล้วก็ชุดกันก็จะมี สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง วันนี้ระวังเบิ้ลกันด้วยนะคะ แนวทางฮานอยเผื่อมันเบิ้ล ท่านใดชอบเบิ้ลก็ จิ้มเบิ้ลกันไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้ลงให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับงวดนี้แอดมินจะคำนวณเสร็จแล้วจะรีบลงให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางจ้า